เปิดด้วย4ภาพ เล่าเรื่องทิศทางการเมืองดีกว่า
นี่ไงอ่ะลองดูซิสี่ภาพเล่าเรื่องนี้จะบอกอะไรอย่างไรบ้าง
บอกทิศทางการเมือง
อืม
อย่างไร
ค่ะ
เริ่มจากภาพที่หนึ่งก่อน
ใช่ค่ะ
ภาพนี้ เมื่อคืนผมบอกเลยนะ เมื่อคืนเป็นภาพที่ น้ำตาผมซึมจริงๆเห็นภาพนี้น้ำตาผมซึม
หมายถึงเห็นภาพนี้แล้วใช่ไหม ใช่มีคนส่งมาให้เหมือนกัน
น้ำตาผมซึมจริงๆนะ
ค่ะ
ดูให้ดีนะฮะ
ภาพบนจอบรรยายสักนิดดีไหมคะคุณดนัยเดี๋ยวคนจะงง
ในภาพ เราจะเห็น ชาวกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าบ้านบางกลอยบน
ค่ะ
และไล่รวมถึงจุดที่เขาเรียกกันว่าใจแผ่นดิน
ใจแผ่นดินนะคะ
ซึ่งก็อยู่ในเขตอุทยานแก่งกระจาน
ค่ะ
อยู่ในเขตอุทยานแก่งกระจาน
เพชรบุรี
อุทยานแก่งกระจานมันก็กว้างใหญ่ไพศาล
ใช่ค่ะอยู่ที่จะโฟกัสตรงไหนแต่นี่จุดคือใจกลางแผ่นดินนะคะ ใจแผ่นดิน
จุดที่เขาเรียกว่าใจแผ่นดินจุดที่เขาเรียกว่าบ้านบางกลอยบน
อยู่ข้างบน ใช่
อยู่ลึกทีเดียวแหละ
ลึกมากใช้เวลาเดินทาง3 วันอะถ้าเดินเท้าเขาบอก
ถ้าเดินเท้านะมันต้องเดินเท้า
ใช่
รถไม่ได้
ไม่ได้และมีแต่เฮลิคอปเตอร์ไปลงระหว่างทาง
ไม่อีกทีก็ต้องเอาฮอไปลงระหว่างทางแล้วก็เดินเท้าเข้าไป
ใช่ แล้วก็รับขึ้นฮอลงมาไม่งั้นเดินทาง3
ประมาณนั้น
วันนะ
ในภาพนะที่บอกว่าน้ำตาซึมในภาพเนี่ยชาวกะเหรี่ยงบ้านบางกลอยบน
กำลังทำอะไรคะ
ชาวกะเหรี่ยงใจแผ่นดิน
ใช่ค่ะ
เขานั่งคุกเข่านั่งพับเพียบกับพื้น
พนมมือ
พนมมือแต่อีกหนึ่งภาพมันจะแรงเกินผมไม่กล้าหยิบฉวย
แล้ว
มันนำเสนอบนจอ ก้มกราบ
คือหลังจากพนมมือแล้วมันมีช็อตต่อไปคือก้มกราบที่เท้า
ก้มกราบ
พื้นอ่ะ
ที่พื้น เมื่อก้มกราบที่พื้นก็ในเมื่อเขาคุกเข่าเข้าพับเพียบอยู่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่
แล้วเจ้าที่ยืน
เจ้าที่ยืน
แปลว่าอะไรก็เหมือนกราบเท้าอ่ะ
ถ้าก้มกราบลงมาที่พื้นมันก็คือก้มกราบเท้าเจ้าหน้าที่นี่แหละ
ถูกต้อง
เจ้าหน้าที่ที่เห็นนั้นเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยาน
ค่ะ
เป็นเจ้าที่จากกรมอุทยานจะมีเจ้าที่ตำรวจ ผสมโรง ผสมกลุ่มด้วยหรือไม่ไม่ใช่ประเด็น
ค่ะ
ประเด็นก็คือเจ้าหน้าที่ คนของรัฐ
ถูกต้อง
ข้าราชการ
ข้าราชการไทย
เอาละครับ ก้มลงกราบแทบเท้าเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน
ค่ะ
รู้สึกอย่างไรรู้สายอย่างไรกับภาพนี้ครับ
รู้สึกเยอะนะหลายคนก็รู้สึกเศร้าสะเทือนใจพอเห็นภาพแบบนี้ปรากฏเกิดขึ้นแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเขาสุดๆของเขาจริงๆหมายถึงชาวบ้าน
เรา จะเว้นไว้ก่อนนะช่วงกลางๆท้ายๆรายการเราจะหยิบเอาภาพนี้มาขยายความ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีรายละเอียด
ที่มาของภาพนี้ ที่มาของภาพนี้
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดจากภาพนี้มันกำลังส่งแรงกระเพื่อมทางการเมือง
อ่ะประเด็นแรก
NGO กะเหรี่ยง บางกลอยเขาจะย้อนกลับมาม็อบในกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคลียร์ไปแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็จะไม่กลับด้วย
หลังจากที่เคลียร์ไปแล้วครั้งนี้เขาย้อนกลับกรุงเทพอีกครั้ง
ขอปักหลักเนี่ยแหละอยู่นอนอยู่ข้างทำเนียบ
เย็นวันนี้เขาจะเปิดเวทีข้างทำเนียบรัฐบาลอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีหนึ่งคน
ค่ะ ที่ดูแลรับผิดชอบ
ประมาณนั้นละกัน เป็นรัฐมนตรีที่สถานะมั่นคงไหม เอางี้ดีกว่าเอากันตรงๆเขาจะไล่คุณท็อปวราวุธรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ถูกต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรง
เรื่องนี้ว่ากันว่านายกโกรธมาก
ค่ะ
เรื่องนี้อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ท่านนายกตัดสินใจหรือเปล่าสลับเก้าอี้กระทรวงทรัพย์เลยไหม
อ่ะรอดูมันคือช็อตต่อไปแต่เอาช็อตผ่านตรงนี้ไปก่อน
ภาพที่
ค่ะ
สองจากนครศรีธรรมราชเมื่อวานตอนเย็นๆ
ค่ะ ใช่ค่ะเลือกตั้งซ่อมเขต3
ต อนหัวค่ำ
ใช่เลือกตั้งซ่อมเขต3
ไปดูคลิป
เมื่อวานนี้นี่
ปล่อยเสียงมานิดนึงก็ได้ครับ
จะได้รู้ว่าเขาประกาศอะไร
อำเภอจุฬาภรณ์และอำเภอชะอวด นะครับ พี่น้องชาวจังหวัดนคร ทั้ง3อำเภอให้ความไว้วางใจนะครับพรรคพลังประชารัฐนะครับส่วนอำเภอพระพรหมนะครับที่ทราบผลมาอย่างไม่เป็นทางการก็ พรรคพลังประชารัฐเราตามอยู่แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยณเวลานี้คือพรรคพลังประชารัฐนะครับชนะการเลือกตั้งนะครับอย่างไม่เป็นทางการนะครับก็รอผลการยืนยันจาก
ตอนเย็นๆใช่ไหม
คณะกรรมการเลือกตั้ง
ค่ะ
ตอนเย็นๆ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ช่วงเย็นใช่
ผมต้องในนามพรรคพลังประชารัฐต้องขอกราบขอบคุณนะครับพี่น้อง นะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับนายอำเภออายาสิทธิ์ศรีสุวรรณนะครับให้ความไว้วางใจพรรคพลังประชารัฐให้ความไว้วางใจท่านหัวหน้าพรรคท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่าน
<laughs> ด้วยความเคารพนะครับ ยังไม่ได้ประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการเลือกตั้งซ่อมเขต3นครศรีธรรมราช
แต่รู้ผล
ปรากฏว่าเมื่อวานเย็นจะจัดหน่อยน่าจะใกล้ๆหัวค่ำ
ค่ะ
ร้อยเอกผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยเกษตร
มือเดินงานการเมืองของลุงป้อม ประกาศชัยชนะพลังประชารัฐชนะประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งซ่อมเขต3นครศรีธรรมราช
คว้าชนะเฉือนคู่แข่งมา 4,100 คะแนน
จะชนะกี่คะแนนมันก็คือชนะ
ก็ชนะแล้วรอบนี้เลือกตั้งซ่อม
พอตกสัก 3-4 ทุ่มตัวเลขที่ค่อนข้างเป็นทางการแล้วล่ะ
ค่ะ
จากกกต.
ใช่ค่ะ
ออกมายืนยันตามนั้น
ถูกต้อง
ชนะกัน 48,000 เศษกับ 44,000 เศษ
44,620
ก็ชนะกันกลมๆก็คือชนะกัน 4,000 คะแนน
ค่ะ 4,100 คะแนนนั่นแหละ
หมายความว่าพลังประชารัฐสามารถยึด เก้าอี้สสในนครศรีธรรมราชไปได้ครึ่งจังหวัด
ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
4 จาก
8ใช่
8 ขณะที่ประชาธิปัตย์เดิม 5 เสียไป 1 รักษาไว้ไม่ได้คราวนี้มันเหลือแค่
หายไปละ เหลือ 3 3ไง
3อ่ะ
ก็4จาก8ใช่ไหม
ไม่ใช่
5อ๋อเหลือ4
เหลือ4
5เหลือ4หายไป 1
เดี๋ยว คือ รู้สึก
บวกเลขผิด
คนข้างๆหมาแก่ใจร้ายกับหมาแก่ ทำให้สมาธิหมาแก่นี่สะบัดไปสะบัดมาได้ตลอด
ใช่ 5หายไป1เหลือ4
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ถูกไหม มันเก้าอี้เดียวนะแต่สะท้านสะเทือนไปทั้งภาคนะ
โห มันต้องประเมินทั้งพรรคเลยอ่ะของประชาธิปัตย์อ่ะ
ประเมินทั้งพรรคเนี่ย
ใช่ไม่ใช่ประเมินจังหวัดเดียวด้วยประเมินทั้งพรรคเลย
แพ้แค่ เก้าอี้เดียวนะ
หรือแพ้แค่ 4,100 คะแนนแต่มันต้องประเมินใหม่หมดเลยยกเครื่อง
ตรงนี้แหละก็คือประเด็นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนครศรีธรรมราชด้วย
ใช่แล้วแหมถิ่นใครล่ะถ้าในอดีตก็ต้องไม่ต้องบอกเลย
ไม่ทราบสิครับผลการเลือกตั้งซ่อมเมื่อวานจะเป็นอีกหนึ่งเหตุอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ ภูมิใจไทยคิดอะไรได้ตั้งเยอะแยะ และอาจจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ลุงตู่ลุงป้อมตัดสินใจได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า
หมายถึงปรับครม.หรืออะไรคะ
ไม่ทราบค้างไปแค่นี้ก่อน
อ่ะค้างไว้ไปคิดกันต่ออ่ะมาเหตุการณ์ที่3ที่บอกทิศทางการเมืองของประเทศ
ค้างไปแค่นี้ก่อน ไปดูเหตุการณ์ที่3ฮะไปดูเหตุการณ์ที่3เชิญชมตัวอย่างสักนิดหนึ่งสิครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ขณะนี้นะครับมี ชุดเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับ ใครไม่ได้ครับพี่มันไม่พี่ไม่มีสิทธิ์นะครับ พยายามที่จะเข้ามา จับกุมพวกผมนะครับโดยมีพี่โตโต้ตอนนี้นะครับที่
ตอนนี้ผมอยู่ชั้นจอดรถนะครับรัชโยธิน
เอาละครับ ย้อนความกลับไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ลีเดมเขารวมพลเขาเคลื่อนจากห้าแยกลาดพร้าว
ค่ะมาหน้าศาล
ไปที่หน้าศาลอาญารัชดาแต่ประธานโทษไฮไลท์ไม่ได้เกิดตรงนั้นไฮไลท์มันไปเกิดที่อาคารจอดรถชั้น
ค่ะ เมเจอร์รัชโยธิน
5 เมเจอร์รัชโยธิน
ไปไฮไลท์ตรงนั้นได้อย่างไรนี่เลย เหตุการณ์นี้แหละ เมื่อสักครู่
มีคนตั้งข้อสังเกต ม็อบลีเดมเคลื่อนไปที่ศาลอาญารัชดาตำรวจ ปล่อยผ่าน
ค่ะ
ไฟเขียวตลอดทาง
ใช่ค่ะ
และการตั้งรับของตำรวจไม่ได้ตั้งรับด้านนอกรั้วศาลนะ
ในรั้ว
ตำรวจถอยร่นเข้าไป
ในรั้ว
รับม็อบภายในรั้วของศาล
ใช่ค่ะ
หมายความว่ายอมปล่อยให้ลีเดมประชิดรั้วของศาล
ใช่ค่ะ
แปลว่าอะไร
นั่นสิ
ขณะที่ไปโฟกัสที่ เมเจอร์รัชโยธิน ยกกำลังนอกเครื่องแบบบุกจู่โจมรวบตัวกาดวีโว ที่รวมกำลังกันที่ อาคารจอดรถชั้น 5นั่นแหละ
กำลังกินข้าวกัน
น่าสนใจนะกำลังกินข้าวกล่องกันอยู่เลย
กินข้าวกล่องด้วยนะไม่ได้กินร้านอาหารนะกินข้าวกล่องกันอยู่เลยค่ะ
กำลังกินข้าวกล่องกันอยู่เลย อาการหมายถึงรวมเป็นจุดรวมพลเพื่อเตรียมที่จะเคลื่อนไปไหนเราไม่ทราบจะเคลื่อนไปทำอะไรเราก็ไม่ทราบแต่เขากินข้าวกันตรงที่จอดรถนั่นแหละ
ใช่ค่ะเหมือนนัดหมายกันแหละ แล้วเขามีนัดหมายกันนั่นแหละรวมกันอยู่แถวนั้น้
ตรงนี มันบอกทิศทางอะไรบางประการนะเอาละครับไปกันที่ภาพเล่าเรื่องทิศทางการเมืองภาพที่4ฮะ
ค่ะ
ภาพที่4เชิญฮะ
เชิญค่ะ
พอแล้วฮะพอแล้วฮะ
อืม
ทำไมตั้งหัวตรงนี้ล่ะครับ
อืม
ทำไมตั้งหัวตรงนี้ล่ะครับ
ปิดเสียงแล้วกันดูภาพแป๊บ
นะ
อ่ะ
ผมไม่ได้ดูคลิปก่อนนะเนี่ย
อืม
เอากันอย่างนี้ครับ กลุ่มของไผ่ดาวดินเนี่ยเขาเดินทะลุฟ้าแล้วเขาไปปิดอีเวนต์ของเขาที่
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวันเสาร์ตอนหัวค่ำ
ใช่ค่ะเขาเดินมาจากภาคอีสานนะคะ
ดูเหมือนไผ่ดาวดินดูเหมือนเดินทะลุฟ้าตำรวจก็ไฟเขียวตลอดทางนะ
ค่ะ
สบายสบาย
อ่ะมาได้เลยอยากมาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็มา
สบายสบาย สบายสบาย
อืม
อยากจะบอกนะ ภาพเล่าเรื่องภาพที่4กับภาพเล่าเรื่องภาพที่
ค่ะ
3จับโตโต้
อืม
กับ ปิดอีเวนต์เดินทะลุฟ้าเนี่ยเป็น 2ภาพที่เล่าเรื่องบางประการนะ
อืม อืม
เอาไว้มีโอกาสเหมาะๆผมจะขยาย
เหรอ 10:30วันนี้ขยายไหมหรือวันนี้เลยอืม
ได้
<laughs> อืม